Imasmiṃ ṭhāne imāni mayaṃ bhante sasūpabyañjanāni bhojanāni satambalāni sakhadhanīyabhesajjadānāni pāvukhassa niyyādema purisosano itthiyo. เอาว่าเอาพ่อไผแม่มัน ลูกไผหลานมัน ผู้ตายไปแล้ว ของผู้ใดแน่ Maraṇāni buddha dhamma saṅgha cetiya bodhirukkhe buddhassa pūjema. เอา บัดนี้เตรียมตัวหยาดน้ำซะก่อน หยาดน้ำแล้วจั่งเอาลงไปยายเด้อ
เอิ้นมาเบิดๆ แน่ เฮ็ดเป็นลืม แล้วจะมาถามเอานั่นเอานี่ กินเอาไปไกลๆ เลย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, งคะลัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส นะ อุททิเตนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเขตานัง
เย สันตาเน หี
นา ธัมมา ยาวา นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยว
ะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว
อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ
สัง กาตุ
จะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตะโม นา
โถ ปัญ
ตะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตตะโร มะมัง เตโสตัมมา
ภาเวนะ
มะโรคาสัง ละภันตุมา
อย่าไปล้มนะ อย่าพาไปล้มนะ ไปค่ะ ฮอดหม่องยายก่อน ไป ใส่ละกะต่ายายเด้
หัวเราไปใส่ละ
พุ่น พุ่น พุ่น
ไป
ยายหม่องใดล่ะยาย
ไอ้นี่ นี่ เอานี่ โอ้โห มันก็ข้ามัน ไปหัวใจ เอาหัวใจ
เอาหม่องนี้บ่ ฮะ ยายย่างไกลบ่ได้ เอาหม่องนี้ก็ได้ดอก เอา ยาย ยายบัด ได้เวลาแล้ว รับศีลรับพรรับหยังนั่นเรียบร้อยแล้วก็มายายให้พี่นะให้น้อง พายายย่างไปไกลก็บ่ได้ ยายขาบ่ดี เดี๋ยวหา
นั่งเหยียดช่วยโลด แห้งๆ อ่ะ
นี่ไง เพิ่นยังเฮ็ดห่วงให้ได้มาถือเห็นบ่นี่
เดี๋ยวเขาไปเลย
ปาด หลายแต่บึง <laughs> ห่อข้าวใหญ่อีหลีแต่ใหญ่อีหลี ใหญ่แท้แน่นอนเลยจ้ะ มีสวนซุแนว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจ้า เดี๋ยวตามไป ไปกันไปเลย ตามไป
มา มา มา
ไปแม่ผู้ใหญ่บ้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไป
มายกให้หมดเลย
แม่เอ้ย เนี่ย เห็ดอะ เห็ดไข่มีแต่งามๆ มากินเด้อ แกง บ่แม่นแกงดอก มาอย่างดี
เดี๋ยวย่างเลาะ ย่างเลาะเบิ่งกันได้บ่เนี่ย เดี๋ยวมา อันนี้ก็สวนเจ้าแม่ อันนี้เจ้าแม่มวยผม หลวงปู่ฤาษี เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ้นก็ได้พี่น้อง ป๊าด เฮือนหลังนี้คือหลังใหญ่แท้
ใช่แน่ หลังใหญ่คักเลยนะ
ป๊าด เป็นตาดีใจแท้ ป๊าด
โอ้ย เปิดก็มากินนำเด้อ เที่ยง
โอ้
จังได๋ก็พอได้ของจักพี่น้อง
นี่กระเป๋าหลังจกเอา ไม่คือเปื้อนเดี๋ยววะ
ระวังนะ เดี๋ยวมันยามมา
ขอข้าวพูดที
ไม่ใหญ่อะ
เนาะ คือจะแจ้งเถอะ ไปหนีวะนี่ไหม เออ ชิวๆ เดี๋ยวยัง
ง่ายหวัดดี
หวัดดี เอามา
มาเมื่อเช้านี่
เดี๋ยวพ่อกลับบ้านแล้วนอนขึ้นบนได้ไหม
โอ้ย
มาไง บ่ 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 บ่
เอาไว้นี่นะ พ่อใหญ่จานมาเด้อ พ่อใหญ่จานสมบูรณ์ เออ พ่อใหญ่สุขมา
เอ้า ไม่ใช่สุกไปให้
เอาสุกไงนะ ฮะ เราไม่เห็นเว้ย
เอา เอา เอา
ไปลงยู ถ่ายแล้วฝากไปลงยูทูบ
หันหน้าขึ้นมาที่สิถ่าย
เออ ปลาหมึกเขาสิว่าผี เขาสิว่าผีหน่อยแล้ว
โอเค โอเค โอ้ ถ่าย ถ่ายเอานี่ก็เด้อ ถ่ายแล้วเอาไปนำก็เด้อ
นี่ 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 นั่น
เออ
นั่นนะ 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 นั่นนะ
เออ อันนี้ถ้าลงมาเลย อันนี้ลงมาเลย ผิดกฎเขา
โอ้ย จองกาแฟบักคำอีกแล้ว ได้กาแฟบักคำอีกแล้ว
โอ้ นั่น โอ้ ที่
400,000 500,000 ก็เอา
ไปจนว่าโง่ออกมาแล้วยังเขาก็เอิ้น โอ้ ตาย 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 อ่านกินอิ่มแล้วล่ะ
เด้อ บักหลาเพิ่นไปมีแมวให้ ไม่ หนาแตก
ไว้เป็นใจแน่นมากแล้วของที่เขาใจแน่น
นั่งลงไปยัย หันหน้ามา
จองเด้อใบแดงๆ นั่น เอาใบสีนั่นน่ะ
เปลี่ยนแลกกันกับใบสีเทาเห็นปะ เอาแลกกันกับใบสีเทาเห็นปะ
มาเด้อ อีหลีเอ้ย เสียวหยังกะ
มาแล้ว เอาเบิดดีละ โอ้ย เขาลงยูทูบค่ะ
เตาใหญ่เฮาว่านนี่
เอาอยู่แม่
อย่าโทษนะ แม่ผู้ใหญ่บ้านแล้วสิ
เดี๋ยววิดีโอก่อน
อ่า
มีหลายสิ่งหลายอย่าง มารับเอาเด้อ เอาไปบ่ได้ก็ฝากไว้กับแม่ธรณีนี่ล่ะ แล้วก็ให้สู่สวรรค์ชั้นฟ้า ขอให้เคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่แนวดีๆ โอ้ย อยากได้น้ำหลายหลาย ตอนเนี้ยให้เอาน้ำลงมาให้ประชาเกษตรแหน่เถิด
บอกเทวดาให้แหน่เด้อ
ฝากไปบอกกับเทวดาให้แน่ ให้เพิ่นได้ปล่อยน้ำลงมาแน่ พอดีพองามเด้อ อย่ามาหลายหลาย อ่าฮะ
มันเป็นจังได๋นี่
มันบ่แซ่บดอก อัน
<laughs>
เอาใส่หน้าเลยดอก เอาใส่หน้าเลยดอก เอาบนเจ้าเข้าเอาโลด
จ้า ละบ่ทันในบ้าน
คนก็เมียไว้ก็เบิด
เอาไปฟังมั้ย
ขึ้นไปเอาอันตองในนี่ไป ตองห่อข้าวใหญ่ ย่างไปเอาข้าวเดียว นี่บ่ยังบ่ขนมนี่ก็บ่เอา ตองห่อข้าวใหญ่ จึ๊บนี่
เอาละเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง นี่ยายห่อข้าวใหญ่ เทื่อสุดท้าย ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า